สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวบ้านน้องอัยเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพามาทำทะเลผัดฉ่า มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ เราดูส่วนประกอบกันแล้ว มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ พอเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำพริกกับกระเทียมไปผัดค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ ผัดปลาหมึกให้สุก ใส่ต่อด้วยกุ้งค่ะ และผัดให้สุกค่ะ เรามาปรุงรสกันต่อค่ะ ซอสหอยนางรม ใส่ซอสหอยนางรมลงไป น้ำปลา น้ำตาลทรายขาว ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ค่ะ ผัดต่อให้สุกค่ะ ใส่กระชายหั่นฝอยลงไปค่ะ ต่อด้วยผักเครื่องผัดฉ่า พวกพริกชี้ฟ้า พริกไทยเม็ดนะคะ ใบมะกรูดลงไป เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ พอสุกแล้วเดือดแล้วใส่โหระพากับใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ผัดต่อให้ผักสุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทะเลผัดฉ่าเราพร้อมทาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ครัวบ้านน้องอัยค่ะ